สวัสดีครับพบกันอีกครั้งในรายการพระคำนำชีวิตนะครับเช้านี้พระธรรมที่จะหนุนใจเราในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 5 ข้อ 22 ถึง 23 ครับเอเฟซัสบทที่ 5 ข้อ 22 ถึง 33 นะครับอาจารย์เปาโลกำลังใช้ภาพนะเปรียบเทียบของการยอมฟัง นะครับในข้อ 21 ได้ทิ้งท้ายไว้ว่าจงยอมฟัง กันและกันด้วยความเคารพในพระคริสต์ นะจงยอมฟังกันและกันด้วยความเคารพในพระคริสต์หลังจากนั้นในข้อ 22 เป็นต้นไป จนถึงบทที่ 6 ข้อที่ 9 นะก็มีภาพเปรียบเทียบให้เราเห็นถึง รูปแบบของความสัมพันธ์นะพระธรรมตอนนี้ในข้อ 22 เป็นต้นไปก็คือสามีภรรยา ในบทที่ 6 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 4 ก็คือบุตรกับ บิดา ข้อที่ 5 จนถึงข้อที่ 9 ก็คือนายกับทาส นะเป็นภาพเปรียบเทียบของการยอมฟังซึ่งกันและกัน นะครับสิ่งที่อาจารย์เปาโลต้องการเน้นย้ำให้เราก็คือว่าเรา มีชีวิตที่อยู่ด้วยกันเรามี ความสัมพันธ์เราเรียนรู้ในการยอมฟังกันและกันมากน้อยแค่ไหน นะเรียนรู้ในการยอมฟังกันและกันมากน้อยแค่ไหนซึ่งการยอมฟังเนี่ยมันต้องอยู่บนมีพื้นฐาน ใช่ไหมมี เกณฑ์อะไรสักอย่างหนึ่งที่เราจะเป็นตัว ที่จะจูนเข้ามาด้วยกันนะโอเคอ่ะคนสองคน ต่างความคิดต่างความรู้สึกต่างมุมมอง แต่ว่าสิ่งที่จะเป็นเกณฑ์เพื่อที่จะให้ทุกคนหันเข้ามายอมฟังนั่นคือความถูกต้อง ใช่ไหมครับความถูกต้องแล้วก็ความชอบธรรมความเหมาะสม นะตรงนี้จะเป็นเกณฑ์ที่จะนำพาทุกฝ่ายนะไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบใดเนี่ยเข้ามาในจุดที่ควรจะเป็น นะเพราะฉะนั้นอาจารย์เปาโลจึงหนุนใจว่า เราจะต้องยอมฟัง เพราะอะไรเพราะว่ามันมีเกณฑ์อยู่นะมันมีเกณฑ์อยู่ก็คือความถูกต้องความเหมาะสมความ ในสิ่งที่ควรจะเป็นนะไม่ใช่เราจะเอาแต่ใจของเราเองเราจะคิดว่าเฮ้ยเราจะใช้แบบนี้เราต้องการแบบนี้เราก็จะเอาแบบนี้คนเดียวมันไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันก็ต้องเป็นภาพที่ เราเรียนรู้ในการยอมฟังซึ่งบริบทนี้ก็ใช้ได้กับทุกสถานการณ์นะทุกบริบททุกความสัมพันธ์ทุก ที่ต่างๆที่เราเข้าไปมีส่วนร่วมหรือเข้าไปมีชีวิตอยู่นะเพราะฉะนั้นอาจารย์เปาโลจึงเน้นย้ำในเรื่องของความสัมพันธ์นะความสัมพันธ์ในการยอมฟังซึ่งกันและกัน นะเรามากลับมาที่ตัวเราดีไหมครับว่าเรามีชีวิตที่ยอมฟัง หรือไม่นะโอเคเราบอกว่าเรายอมฟังพระเจ้าจริงๆจริงๆเราบอกเรายอมฟังพระเจ้านะแต่ว่าหลายครั้งเนี่ย หลายการตัดสินใจ เราก็ตัดสินใจอยู่บนพื้นฐาน ของอารมณ์ของตัวเองใช่ไหมไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของไม่ได้มีพระเจ้าเป็นพื้นฐานในการตัดสินใจ นะอันนี้ก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งอีกปัญหาอย่างหนึ่งที่เมื่อกี้สักครู่กลับไปก็คือว่า เราเรียนรู้ในการยอมฟังมากน้อยแค่ไหนเราเอาตัวของเราเป็นที่ตั้งหรือไม่ เราเอา ความอาวุโสของเราเราเอาอายุของเรา เราเอาตำแหน่งของเราเราเอา ฐานะของเราเป็นที่ตั้งหรือไม่ที่บอกเฮ้ยถ้าฉันระดับนี้นะเธอต่ำกว่าฉันเธอไม่ต้องพูดฉันไม่ฟังหรือเปล่า เพราะฉะนั้น ไม่ได้หมายความว่าเราอยู่ระดับสูง เราจะต้องไม่ฟังเราจะไม่ฟังเด็กนะจริงๆผมก็อายุพอสมควรนะแต่ว่าหลายครั้งก็ต้องยอมฟังว่าเฮ้ยน้องๆว่ายังไงนะหรือลูกๆว่ายังไงนะก็ต้องยอมฟังว่าเฮ้ยสิ่งที่ลูกมาสิ่งที่ลูกพูดมาถูกสิ่งที่น้องพูดมาถูก ก็ต้องเรียนรู้ในการยอมฟังนะเราไม่ได้เป็นคนเก่ง ทุกเรื่องนะ โอเคจะมีบางมุมที่โอเคเราจะดีกว่าหรือว่ามีความเห็นที่โอเคกว่าแต่ว่าก็หลายเรื่องที่เราต้องยอมฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะไม่ว่าจะเป็นคนที่อาวุโสน้อยกว่าคนที่มีฐานะด้อยกว่าคนที่มีตำแหน่งน้อยกว่า นะเราก็ต้องยอมฟังนะเพราะฉะนั้นอาจารย์เปาโลให้เราเรียนรู้ในการยอมฟังซึ่งกันและกันนะเพื่อเราจะสามารถมีชีวิต ในสังคมที่เราอยู่ได้อย่างราบรื่นนะไม่มีปัญหา นะเราสังเกตสังคมที่มีปัญหาก็คือสังคมที่ไม่ยอมฟังนะ ก็ฉันจะเอาแบบนี้ฉันจะเอาแบบนี้ <laughs> สุดท้ายก็แตกนะอยู่ด้วยกันไม่ได้นะเพราะฉะนั้นขอพระเจ้าช่วยเราให้เรามีจิตใจที่ยอมฟังซึ่งกันและกันนะเพื่อเราสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบ นะขอพระเจ้าอวยพรครับ